โอดีทำไรอะลูกค้าแค่มาตัดแว่นเองนะ
จุจุมันเป็นเคล็ดลับความสบาย
ถ้าอยากตัดเลนส์โปรเกรสซีฟให้คนไข้ใส่แล้วประทับใจ ต้องเริ่มจากรู้ก่อนว่า แค่บิดเลนส์ภาพก็เปลี่ยน แค่วางศูนย์กลางเลนส์ไม่ตรงตาภาพก็เปลี่ยน นั่นแปลว่า
ก็แปลว่าเราเนี่ยจะต้องวางภาพในเลนส์นะคะ ให้ตรงกับตาของคนไข้ โดยสั่งให้ตัวเลนส์เนี่ยบิดตามประเภทกรอบนั้นๆค่ะ
ฟังดูง่ายนะคะ แต่หาคนทำให้และทำได้เนี่ยยากนะคะ
ดูนี่ การ์ดใบรับประกันเลนส์ไม่ได้มีแค่ค่าสายตา แต่ยังมีค่าพารามิเตอร์ที่ช่วยให้เลนส์ตาของเราเข้ากับกรอบแว่นได้ดีขึ้นด้วย
ถ้าเลนส์แพงหมอวัดได้เลขอะไร หมอก็สั่งเลขนั้นให้คุณได้เลย หากเป็นเลนส์ถูก เลขในการ์ดพวกนี้ก็จะถูก fix ไว้ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ นั่นแปลว่าทีมหมอของเราจะต้องใช้ฝีมือในการดัดแว่นของคุณ ให้คุณสามารถใส่กับเลขพวกนี้ได้
คุณจะใส่ได้ดี ใส่ได้สบาย ที่สำคัญจะรู้สึกกว้างที่สุดในรุ่นเลนส์ที่คุณเลือกค่ะ แต่ถ้าไม่ได้ทำมันจะเหมือนซื้อรุ่นเลนส์รุ่น 5,900 แต่ใช้งานได้จริงแค่ 3,900 อย่างเงี้ยขาดทุนไปตั้ง 2,000 เลยนะคะ
ถ้าไม่อยากขาดทุนตั้งแต่ซื้อ ให้หาร้านแว่นที่วัดเรื่องพวกนี้ให้ ไม่ใช่หาร้านแว่นที่ถูกที่สุด หมอว่าคุณเข้าใจ
เลนส์แต่ละรุ่นมันคนละสเปค มันก็จะมีบล็อกภาพของมันค่ะ
อย่าหลอกตัวเองว่าซื้อเลนส์ราคาถูกกว่าเดิมแล้วจะได้มุมมองที่กว้างกว่าเดิม มันเป็นไปไม่ได้
เราเปิดมา 10 กว่าปี หากไม่ได้มองในเรื่องของราคาเลนส์ใครๆก็อยากได้เลนส์ที่ดีที่สุดทุกคน เพราะเราใส่แว่นตลอดเวลา เลนส์ที่ดี คุณภาพที่ดีก็จะให้ประสิทธิภาพในการมองที่ดีที่สุดใครๆก็ต่างรู้กัน มากกว่า 90% ของทางร้านที่เข้ามามักจะเลือกในกลุ่มสเปคเลนส์กลุ่มแรกหรือกลุ่มที่ 2 แต่ไม่ว่าคุณจะเลือกสเปคเลนส์ไหนก็ตาม ทางเราจะทำให้คุณใส่ได้ แล้วก็ได้ในมุมมองที่กว้างที่สุดของสเปคที่คุณเลือกนั้นๆได้เลยค่ะ
เลนส์ Progressive สเปคแรกของเราราคาเริ่มต้น 5,900 บาท มีให้ทดลองใช้ในทุกสาขา แต่หมอขอจำกัดอายุในการใช้งานได้ไม่เกิน 45 ปี
หากสนใจตัดเลนส์ใช้งานกับทางร้านนะคะ สามารถจองคิวนัดของแต่ละสาขาได้เลย โดยทางเรานะคะขอเพียง 2 เงื่อนไขค่ะ คือ 1 นัดจองคิวตรวจล่วงหน้านะคะ แล้วก็ 2 ค่ะ ซื้อเลนส์กับทางร้าน ทางเรานะคะจะมีบริการตรวจวัดสายตาให้ฟรี 990 บาทค่ะ